สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการโชคชวนชมสารดี ช่วงโชคชิมริมทาง ผมจะพาทุกท่านไปกินพิซซ่าที่ตลาดไทกัน คลองหลวงหนองเสือ เลี้ยวซ้าย อัสสลามุอะลัยกุมครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงโชคชิมริมทาง ผมเดินทางมาที่ตลาดไท เป็น ร้าน พิซซ่า NUREEYA HALA เนี่ยนะฮะ มีไซส์อะไรบ้างครับ
ก็มีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ
อ้าว พูดผิดไปแล้วครับ พิซซ่า NUREEYA HALA ตลาดไทนะครับ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของความอร่อยในแบบของพิซซ่า NUREEYA HALA นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานพิซซ่าด้วยกัน ไม่รอแล้วนะครับ วันนี้หิว จัดก่อนแล้วครับ แป้งเขานุ่มมากแล้วก็ เครื่องเขาเนี่ยเต็มเลยนะ แผ่นใหญ่นะครับ เคี้ยวนุ่ม ผมไปทานพิซซ่าที่ไหนๆนะฮะ ก็หลายที่ แต่ผมชอบที่นี่ เพราะว่าเป็นพิซซ่า ที่ ทำไม่เหมือนใครครับ รสชาติเขาอร่อยกำลังดี หากใครได้กินคงจะชอบและติดใจ เขามีความ กลมกล่อม ในรสชาติก็คือความเปรี้ยวหวาน ของ ตัวพิซซ่านะฮะ ที่รสชาติเนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร อย่าลืมมาสั่งกันนะครับ ที่หมายเลข 0864114103 ย้ำนะครับ 0864114103 ครับ เป็นไงสุดยอดเลยครับ นี่ อร่อยทุกคำ จำชื่อไว้นะครับ พิซซ่า NUREEYA ตลาดไท นี่คืออาหารถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ พามาชมครัวอุปกรณ์ทำความสะอาดและเครื่องมือประกอบอาหารมั่นใจในการปรุงอาหารทุกขั้นตอนได้เลยครับ นี่เลยครับหน้าซีฟู้ด จัดเต็มเน้นๆ ชีส ล้นๆนะครับมีทั้งกุ้งปลาหมึก แล้วก็หอยแล้วก็ปูอัดครับ น่าทานไหมล่ะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งและแชร์ต่อให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า น้ำเลย